เราจะมาดูการทำ กระทงจาก ขนมนะครับข้าวโพดอบกรอบ วิธีการทำง่ายๆครับ ใครก็ทำได้นะ แต่เขาจะจุ่มน้ำนะเป็นจุ่มน้ำกับโฟมแช่น้ำไว้เลยแล้วก็จุ่มเนี่ยจุ่มปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำ เป็นวงๆไปเรื่อยๆแล้วแต่แบบเลยครับใครจะทำแบบไหนอันนี้ของ เจสี เขาจะมีจำหน่ายนะกระทงทุกรูปแบบของเขา เขาจะทำพวกขนมเงี้ยเยอะ ขนมข้าวโพดอบกรอบก็จะเป็นกระทง รักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสามารถลอยได้ทุกๆที่ เนี่ยอันนี้ก็วง เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีเติมลวดลายนิดหน่อยก็จะได้แล้ว มันจะเป็นลายดอกไม้ เดี๋ยวให้ดูร้านเจ๊สี ที่ปากอันนี้ที่ปากคลองนะครับ เจ๊สีเขาก็จะมีขาย หลายๆอย่าง เดี๋ยวนี้เยอะเลยครับกระทง หลายรูปแบบ นี่จะเป็นกระทง ข้าวโพดอบกรอบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทำได้หลายรูปแบบ
ไม่ใช่ เธอจำได้ไหมว่าปีที่แล้วเราเอาสีอะไรไปวะ
ก็จะมีคนมาทยอยซื้อเรื่อยๆ อันนี้ที่เจ๊สีทำเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ของเขาก็จะมีหลายรูปแบบอันนี้จะเป็นรูปเต่าเต่าน้อย อันนี้ก็จะมาเริ่มทำอันใหม่อีกนะ ใครก็ทำได้นะครับ ซื้อไปก็แล้วไปทำซื้อมาเป็นถุงๆอย่างเงี้ย ก็จะมีหลายสี แล้วก็ทำหลายรูปแบบ กระทง อนุรักษ์ธรรมชาติครับ สามารถลอยแล้วก็ปลาก็จะกินได้เลยครับ ลอยได้ทุกงานนะครับ แบบนี้ลอยได้ทุกงาน ตามที่เขาจัดงาน ตามทั่วๆไปที่จัดงานเนี่ยเราสามารถเอาไปลอยได้เลย เพราะว่ามันเป็น กระทงย่อยสลาย อนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ที่ปากคลองตลาดนะครับ อันนี้เจ๊ศรีที่อยู่ปากคลองตลาดเราขอถ่ายเขา เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เจ๊ศรีหน่อยว่าทำวันได้กี่ตัว อย่างเงี้ยถ้าทำ จริงๆเลยวันหนึ่งจะได้กี่ตัวเจ๊ศรี
ได้50ตัวค่ะ แล้วก็พอละ
เจ๊ศรีบอกได้50ตัวนะครับ วันหนึ่งจะได้ประมาณ50ตัวแต่เจ๊ศรีเขาทำไม่ทำเต็มวันหรอกทำแบบว่างๆเขาก็ทำเขามีอาชีพอื่นครับ เขามีอาชีพอื่นขายผักอยู่ที่ปากคลองตลาด อันนี้ก็เป็นกิจกรรม ที่เวลามีทุกเทศกาลนะเจ๊ศรีเขาจะมีของมาขาย
อะไรนะ
ลอยกระทงก็เอาพวกกระทงมาขายมีทุกเทศกาลเขาจะมีขายของเขา ไม่ได้เป็นอาชีพแบบนี้เขาอาชีพของเขาคือขายผัก อยู่ที่ปากคลองตลาดนะครับ ให้ดู ก็จะ ใช้จุ่มน้ำนะจุ่มน้ำนิดเดียวจะป้ายน้ำนิดเดียวอ่ะไม่ได้จุ่มนะใช้ป้ายนิดเดียวมันก็จะติดกันไม่ได้ใช้กาวนะ ปลาสามารถกินได้ จะเป็นสีที่ ใช้เนี่ยใช้ทำนี้เป็นสีผสมอาหารนะครับเนี่ย สีผสมอาหาร มีอย. แต่สีมันแจ๊ดเกินไปก็คนก็คงไม่กินอ่ะก็สามารถเอาไปให้ปลากินได้อ่ะ แต่ถ้ากินก็กินได้คงไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นสีผสมอาหารครับ เขาจะจุ่มน้ำเนี่ย น้ำก็จะเป็นโฟมอย่างเงี้ย นิดเดียวป้ายนิดเดียวก็จะติดเลย นะ วิธีการทำนะครับก็ซื้อไปเป็นถุงๆอย่างเงี้ยก็ไปทำได้ ทำเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ ทำเป็นรูป แปลกๆรูปเต่ารูปเป็ดรูปห่านอะไรก็ทำได้หมดครับแต่อย่าไปให้มันไปโดนลิขสิทธิ์ของเขาเราอย่าไปทำตามเขาเราคิดเอง อย่างเมื่อปีที่แล้วมีตามโดนลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยเราก็อย่าไปทำแบบนั้นเราก็ทำเองครับ สามารถมาได้นะครับปากคลองตลาดเดี๋ยวนี้มาง่ายนะครับ มีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สถานีสนามชัยนะครับมาได้ จากทั่วทิศ หรือจะเอารถยนต์มาก็ได้นะครับรถยนต์ก็มีที่จอดแถววัดเลียบแถวกรมที่ดินจอดได้ทั่วๆครับ อยู่ใกล้ๆกับสะพานพุทธปากคลองตลาดถ้าใครมาไม่ถูกก็ นึกถึงสะพานพุทธ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาปาร์ค สะพานพระปกเกล้า สวนโรงเรียนสวนกุหลาบใกล้ๆกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็สน.พระราชวัง
ละ60 บาท
อย่างนี้เจ๊สีขายลูกอะไรแบบเนี้ย
ขายลูกละ30 บาท
30 บาทอ๋อทำแล้วส่งราคาส่งนะครับ30 บาท เขาทำเยอะเนี่ยแพ็คเป็นถุงไว้เลยนะครับเนี่ยแพ็คเป็นถุงไว้30 บาท
สี่ผืนร้อย มาแล้วสี่ผืนร้อย
ให้ดู ลูกเรือใกล้เสร็จแล้วครับ ครับมา ไอ้นี่ซื้อกันได้นะครับซื้อแล้วก็ไปทำกันเองที่บ้านก็ได้หรือว่าจะทำสำเร็จรูปก็มีแล้วครับที่ก็ทำไว้แล้วก็มีครับ จากร้านพี่ศรีขอบคุณนะครับ จากช่องสม A 2 M นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเราจะอัปเดตเรื่อยๆจนฝ่าจะหมดเทศกาลลอยกระทงปีนี้นะครับ ไปเปิดดูย้อนหลังดูได้หลายคลิปนะครับมีหลายแบบหลายรูปแบบ มีทั้งกระทงธรรมชาติกระทงจากเปลือกข้าวโพดกระทงโคนไอติมไอศครีมอ่ะอันนี้ก็เป็นข้าวโพดอบกรอบ เนี่ยยังมีร้านทั่วๆเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ่ายมีเยอะๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ ที่รับชม ช่องสม A2M ครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่องสม A2M สวัสดีนะครับขอบคุณครับ